มาแววมาแวว คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อจากที่ไปเที่ยวแกรนนานะคะ ที่ไปชมทะเลแล้วก็ชมท่าเรือข้ามฟากนะคะ ระหว่างทางกลับบ้านก็มาเจอถนนสายนี้ค่ะ ถนนสายนี้เป็นรูปตัว S เลยนะคะ โค้งหลายโค้งจนเวียนหัวเลยค่ะ ลองดูนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ โค้งจริงจัง S S S ก่อนกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาแวะไปดูวิวมุมสูงนะคะ ไปชมบรรยากาศด้านบนสูงๆ ว่ามันจะเป็นยังไง จะดีจริงหรือเปล่า บรรยากาศด้านบนของภูเขา ไปชมกันเลยนะคะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ Nej, kanske inte bra.
อากาศแล้วก็บรรยากาศข้างบนดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆมองไปด้านล่างค่ะ เห็นไหมคะ ทะเลสีฟ้าสวยมากเลยค่ะ ท้องฟ้าก็สวยนะคะ มาสูดบรรยากาศข้างบนค่ะ แล้วก็คนเขานิยมขึ้นมานั่งดื่มกาแฟกันข้างบนนี้นะคะ มานั่งแคมปิ้ง มานั่ง
โอ้ยดูคน
เนี่ยค่ะ มีปิ้งย่างด้วยนะคะ
แคมปิ้ง
แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ